ที่สัญญาว่า จะไม่สวยจริงๆแล้วทรงนี้กลับบ้านได้แล้ว
โอเค
กลับบ้าน กลับบ้านทรงนี้ไปเลย จะเสกคาถาให้สวยภายในพริบตา
พอปุ๊บแล้วสวยเลยใช่ไหมพี่
ผมเราค่อนข้างจะไดยากเพราะว่ามันมีความมันมีความฟูความความฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยต้องไดให้มันลงจะใช้พละกำลังใช้พละกำลังสูง
ใช่
แต่ก็ไดได้ ไดวอลลุ่ม อันนี้ไดก็จะไม่เหมือนกับเครื่องใช้ม้วนไฟฟ้ามันก็จะมีแบบม้วนไฟฟ้าใช่ไหมแต่ความแบบ
ใช่
เหมือนถึงว่าความเป็นธรรมชาติความสวยงามอ่ะอันนี้คือเป็นธรรมชาติมากที่สุด
อืม
แล้วก็ลอนมันก็ดูไม่ดูแบบว่าแข็งทื่อจนเกินไปอะไรประมาณนี้
ไม่ดูตั้งใจไปใช่ไหมพี่
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบายแล้วมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ช่างรุ่นเก่าเนี่ยเก่าๆอย่างพี่อ่ะก็จะใช้เป็นประมาณ คือเขาสมัยก่อนก็มันไม่ได้มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาก
อืม
เท่ากับปัจจุบันอะไรประมาณเนี้ย สมัยนี้มันก็ยังมีนู่นนี่นั่นเข้ามา คือทรงเนี้ยก็ปล่อยให้มันฟุ้งๆยุ่งๆอันเนี้ยพี่ใด ค่อนข้างจะไอ้นี่ด้วยซ้ำ เดี๋ยว เป็นพวงเป็นพุ่มเป็นพวง ได้ง่าย สวยเวอร์ สวยเวอร์เกินไปหรือเปล่าไปลูกไปนอนแล้ว มีความเหมือนแบบใส่วิกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
สวยเลย
สวยเลยเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ เพราะว่า